การใส่ตัวหนังสือวิ่งนะครับในหน้าเว็บแบบนี้นะครับ มีวิธีการทำดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับจะต้องไปที่ลิงก์ที่ตัวหนังสือวิ่งนี้นะครับ จะต้องไป Copy Code มานะครับ ซึ่ง ในเว็บไซต์ของครูปกครองบุญปลื้มนะครับ ก็มีให้นะครับ ออยู่ที่ เอกสารประกอบการอบรมนะครับ รวมลิงก์จำเป็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวหนังสือวิ่งให้คุณครูทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยปกติแล้วตัวหนังสือวิ่งนี้จะเอาไว้ที่หน้าแรกนะครับ จริงๆเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ ไปดับเบิลคลิกพื้นที่สีขาวๆนะครับ เสร็จแล้วการใส่ตัวหนังสือวิ่งนี้เป็นการใส่โค้ดนะครับ วิธีการก็คือไปที่ ทางด้านขวานะครับ ที่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่านะครับ แล้วก็จะมีคำว่าฝัง คลิกเข้าไปนะครับ การฝังนี้เป็นการฝังโค้ดนะครับ ก็คลิกไปที่โค้ด แล้วก็วางได้เลยครับ สิ่งที่เรา Copy มา แล้วก็ไปแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับ สมมติว่าตอนนี้ไม่เอาครูปกครองบุญปลื้มละเป็นครูแอน้อยนะครับ ก็ตอบตกลงถัดไปนะครับ เสร็จแล้ว ตัว นี้ก็จะแสดงตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างตัวหนังสือวิ่ง ถ้าถูกต้องแล้ว ก็กดแทรกได้เลย แต่ถ้าไม่ถูกต้องก็กลับไปแก้ไขโค้ดได้เลยนะครับ ในที่นี้สมมติว่าถูกต้องแล้วก็กดแทรก นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นกรอบสีฟ้าๆนี่นะครับ เราก็สามารถปรับขนาด <coughs> แล้วก็ความ กว้างความยาวได้ตามต้องการเลย นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าอยากให้มันสวยๆก็ใส่พื้นหลังหน่อย นะครับ ไปที่รูปภาพอัปโหลด ครับ ทีนี้ก็จะอยากให้พื้นหลังที่มันเข้ากันก็ไปเลือกสีที่มันเข้ากับ เว็บไซต์เรานะครับ ทีนี้ถ้าอยากเลื่อนตำแหน่งก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการได้ อันนี้ในกรณีที่ ยังไม่มีนะครับอย่างของผมมีแล้ว และอย่าลืมนะครับให้ไปเผยแพร่ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการแทรกตัวหนังสือวิ่งก็มีเพียงเท่านี้ครับ